ทำไมในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงเชื่อมั่นในตัวของลุงตู่ให้ดูแลประเทศไทย ทั้งที่ลุงตู่เก่งแต่การทหาร ส่วนเรื่องเศรษฐกิจการเมือง การค้า ก็ไม่ได้สันทัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อมั่นใจว่าลุงตู่จะซื่อสัตย์ไม่ขายชาติ และปกป้องราชวงศ์ได้ พ่อมองออกว่าวันหนึ่งจะต้องเกิดปัญหาเหล่านี้แน่นอน และจะเป็นปัญหาที่น่ากลัวถึงขั้นเสียประเทศชาติกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ ทำไมลุงตู่จึงไม่ยอมลงจากตำแหน่งเสียที ทนให้คนอื่นประณามว่าหน้าด้านอยู่ได้ เพราะภารกิจที่มอบหมายยังไม่สำเร็จแล้วเสร็จ พ่อมองขาด ปัญหาการแทรกแซงทางการเมืองจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า คนเดียวที่จะปกป้องประชาชน ปกป้องแผ่นดิน ไม่ให้ใครเข้ามารุกราน และปกป้องราชวงศ์ได้ณเวลานี้ นั่นก็คือลุงตู่